ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
มิตรปะปะสนอ ปะปะสนอสวัสดีครับปะปะบอกว่าสวัสดีครับ
ฤดูกา ล
มาค่ะวันนี้ยายสนจะพา
และวันเวลา
มาลื้อแปลงผักลื้อผักออกพี่น้อง ปักกระแหน่นก็คือว่า
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
อุณหภูมิติดลบค่ะพี่น้องแม่คะนิ้งลง2 คืน
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายผัก เสียดายผักเสียดายแตงแบบเห็นนี่แหละค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย
ช้ำหมดพี่น้อง ช้ำหมดเลยดีนะเมื่อวาน
เข้าป่าเข้าใจ
เอาเก็บออกไปแล้วเมื่อวานเก็บออกไปแล้วคืนนี้คืนที่ 2หมดเกลี้ยงเลยอีทีนี่นึกว่าจะเหลือลูกน้อยๆลูกเล็กๆเอาไว้ให้กินอีกที่ไหนได้คืนที่2เกลี้ยงเลยพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันเด้อพี่น้องว่าคุณตากับคุณยายทำอะไร
ยายเข้าใจไออุ่น
นี่แหละค่ะชีวิตบ้านๆวิถีบ้านๆยายสนถ่ายทำมาให้ดูเด้อพี่ๆน้องๆว่าการเป็นอยู่ของเราอยู่กันยังไง อยู่ในต่างแดนชีวิตในต่างแดนเด้อพี่ๆน้องๆเดี๋ยวยายสนเล่าสู่ฟังไปเรื่อยๆทำไมถึงบอกว่ายายสนเล่าสู่ฟังไปเรื่อยๆ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
แม้แต่ว่าในคลิปเก็บเห็ดหรือว่า คลิปบรรยากาศต่างๆในช่วง
และหลงรัก
9 โมงเช้าของเมืองไทยหรือว่า 6 โมงเย็นของเมืองไทยยายสนจะปล่อยคลิปลงไป 2 เวลานะคะแตงพี่น้องเอ้ยน้อยๆนิดๆจิ้มพริก
เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
แม่ปวกปลูกกว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ย
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เสียดายแท้ ช้ำหมด
ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม
2 วันเรียบร้อย
ฟินแล
วันแรกก็ยัง
นด์
มีหวังอยู่พอวันที่2เรียบร้อยเลยอุ้ยถั่วฟักใหญ่ยังเหลืออยู่
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เนี่ย ถั่วกำลังงามๆกำลังเยอะ ดอกก็ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าอยู่อีกสักเดือนนึงก็จะได้กินจนอิ่ม ดูแต่พี่น้องดูเขาช่ำไปแถบหนึ่งเลย ก็เหมือนอยู่ในตู้เย็นตู้แข็งเนาะ น่า เสียดายไหมพี่น้องเอ๋ย อยู่นี่อดอยากพี่น้องเอ๋ยไม่ค่อยมีอะไรกินแอปเปิลปีนี้ก็ไม่มีลูก แมงวันทองกินเมด อยู่บ้านเราน่ะกินผลไม้เผื่อดังเด้อพี่ๆน้องๆ ดูแตงช่ำๆยายยังเอามากินเลยมันหวานหวานพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะ อยู่นี่มันไม่ค่อยมี นอกจากในตลาดพี่น้อง ถามว่าปลูกได้กินไหมปลูกได้กินคุณตาเก็บวันละ10 กว่าลูกทุกวันค่ะพี่น้องจ๋าแต่ที่นี่น่ะหนาวมาเอาไปกินก่อน อยู่บ้านเรายังบ้าผลหมากรากไม้เยอะเนาะพี่น้องเนาะแต่อยู่นี่น่ะ ก็มีอยู่ค่ะมีอยู่ตามห้างแต่ว่ามันไม่มีหลากหลายเหมือนอยู่บ้านเราค่ะพี่น้อง มันจะมีผลไม้ของบ้านเขาแต่บางอย่างมันก็แพงบางอย่างก็ถูกก็หาเลือกซื้อได้อยู่ค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า แต่อยากกินลองกองพี่น้องอ่ะเป็นผลไม้โปรดของยายสน กินเผื่อดังเด้อ ยายถามคุณตาว่าถ้าเราเหลือเอาไว้เราไม่ถอนทิ้งหรือว่าเราไม่ ตัดทิ้งอ่ะมันจะฟื้นตัวไหมแกบอกว่ามันไม่ฟื้นตัวแล้วเพราะว่ามันได้ช้ำแล้วค่ะ มันได้ช้ำจนแบบมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ละลายนั่นแหละค่ะ แกบอกว่าเอาไว้ไม่ได้ หมดเลยค่ะหมดกันเลยค่ะ หมดทุกอย่าง <laughs> ดอกไม้ยายสน ตอนนี้สองตายายทำอะไรพี่น้อง ปักกระแนนปักกระแนนก็คือว่าอุณหภูมิติดลบ2 คืนพี่น้อง ที่เห็นนั่นแหละค่ะพวกแตง พวกถั่วยายช้ำหมด ได้ลื้อทิ้งหมดเนี่ย ช้ำเหมือนเราแช่แข็งออกมาไงงั้นเลย คุณตาก็เลยจะขุดถมเอาไว้แถวนี้ ให้เขาเป็นปุ๋ย ขุดถมเอาไว้แถวนี้ให้เขาเป็นปุ๋ยก็บอกโอ้ยเสียดายพี่น้องดูแตงยาย <laughs> ลูกเล็กๆน้อยๆเต็มอยู่เลยแต่ว่าไม่ทันค่ะ หนาวมาเร็วปกติหนาวเขาจะมาในช่วง ปลายเดือนตุลาเด้ออันนี้มันมาตั้งแต่วันที่8 กันยาเลยค่ะ เดี๋ยว เอาผักชีออกก่อนเดี๋ยวคุณตาจะปิ้นดินออก พวกเราจะทำอย่างกันนี่เด้อค่ะ พวกแปลงผักเด้อ จะต้องปิ้น เอาไว้เหมือนบ้านเราไถฮุดนานั่นแหละค่ะ เหมือนเราบ้านเราไถฮุดเอาไว้นั่นแหละ ถ้าไม่งั้นหญ้ามันก็จะงอกขึ้นมาตันเนาะในช่วงหิมะตกนั่นนะคะอยู่ใต้หิมะน่ะพวกหญ้าเขาก็ หญ้าเขาแรงมากเขาไม่ตายดอกนะในช่วงหิมะตกก็ ถ้าเราไม่กลับอย่างกันนี่น่ะ กว่าจะถึงหิมะตกก็โอ้ย หญ้าแน่นไปหมดแล้วค่ะ เหมือนกับนาข้าวนาหญ้าของเขาเหมือนกันเขาก็ไถฮุดเอาไว้เหมือนกันพี่น้อง พอเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ไถฮุดเอาไว้เหมือนกัน อยากจะเก็บผักชีไป โอ้ยอยากได้รากไว้เอาไปต้ม เสียดายถอนเอารากไปด้วยเอาไปไว้ต้ม เผื่อไม่ได้กลับไทยเนาะ ทุกปียายกลับไทยยายก็ไม่ต้องแช่ฟรีซแช่แข็งไว้เพราะว่าทำไมถึงไม่ต้องแช่แข็งไว้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้กินน่ะ กลับไทยก็3 เดือนบางทีก็4 เดือนก็มี5 เดือน6 เดือนแล้วแต่สถานการณ์บ้านเมือง
Tälleen
คุณตาเอา เดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่ ดอกไม้ยุบพดอุ้ยดูผักชี นึกว่าแต่จะได้เม็ดเอาไว้ทำกับข้าวพี่น้อง เม็ดผักชีน่ะทำกับข้าวได้ เสียงรถไฟมาพี่น้อง ไปแล้วค่ะ นู่นล่ะค่ะจากภาคเหนือสู่ภาคกลางไปภาคใต้นู่นล่ะค่ะ เสียดายดอกบานชื่นเนาะพี่น้องเนาะกำลังงาม แม้จะได้ชื่นชมจนถึงหิมะตกสักหน่อยพี่น้องเอ๋ย อดเลย คุณตาก็จะหักพับแบบนู่นเอาไปถมเอาไว้ในใต้ดิน ให้เขาเป็นได้ ปุ๋ยเนาะค่ะ คืนแรกก็ว่ายุบแล้วพี่น้อง คืนสองไปหมดเลย เหมือนกับเราเอาไปแช่แข็งเราเอาออกมายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ หนาวหลายจนลูกเขาเป็นหนามหมดนี่ค่ะ
Tänne hauta.
คุณตาบอกเป็นปุ๋ยอย่างดี มีแดดแต่ก็หนาวหนาว นะตอนนี้ยายมายืนอยู่ใต้ ร่มไม้เนี่ยหนาวมากเลยพี่น้อง
Ota se tilli.
ติ้นเลยเอ๊ะ เอ็นเอาปะ
Älä enempää, ei siellä
En minä. Käsi ei jaksa.
No tänne.
แขนยาย แขนยาย จะเป็นอัมพาตอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ยเสียดาย ตอนปลูกก็ทะนุถนอมจน ติดลบ2 คืนหมดเลย เสียดายเออ ดอกไม้อันนี้ก็เอาไว้ปีหน้าได้เลยพี่น้อง ดอกไม้อันนี้เอาไว้ปีหน้าได้เนี่ย เดี๋ยวตัดอันนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ในฉางเพื่อนบ้าน Ottako salattia sun?
Minä tiedä, tekee.
Tekee, miksi ei syö?
No kun minä olen nähnyt, että siellä on.
Kun minä syö sitä, sitä ala ottaa.
Ota. No ota se on.
Jättää vaan tähän salattia.
Mm.
บอกผักสลัด ผักสลัดไม่ต้องปิ้นเด้อเผื่อมันกินได้อยู่ เผื่อวันหลังมันไม่หนาว
Huhhuh.
โอ้ยเสียดายถอนไปก็เสียดาย Mulla harmintaa.
Mitä?
Nämä.
No mitä
<laughs> En osta tuolla.
Mitä?
ถอนไม่ขึ้น เอ็นเอ็นเอ็นออก เสียดายพี่น้องกำลังอ้วกำลังงาม ดอกยังมีขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยอยู่นี่น่ะ เขายังไม่หมดดอกนะคะนี่น่ะ อันบานก็บาน อันขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นมาใหม่อยู่ โอ้ยเสียดายเออ นี่แหละค่ะไม่แน่นอนเด้อค่ะ พี่น้องอยู่ที่นี่เด้อ บางทีน่ะ ยายสนอยู่ภาคกลางน่ะ หนาวจะมาก่อนภาคเหนือเขามี แต่ภาคใต้เขาจะอุ่นกว่านี่ค่ะ แถวหลานอยู่ภาคใต้อยู่เฮลซิงกิแล้วเขาปลูกผักได้กินอยู่ค่ะ แต่ของยายก็อย่างกันนี่แหละค่ะ ปลูกก็เสี่ยงมาก เมื่อวานเห็นเพื่อนปลูกฟักทองไอ้ลูกใหญ่ๆอ่ะ สีเหลืองสีอะไรใหญ่ๆน่ะ แล้วเขามีรถดัดรถแทรกเตอร์เนาะ เขาเก็บใส่ไอ้ผานรถแทรกเตอร์เขาน่ะเต็มผานเลย เก็บทำไมถึงต้องเก็บพากันเก็บหนีหนาวพี่น้อง ไม่งั้นช้ำหมด อยู่นี่เราจะทำมาหากินยากกับความหนาวนี่แหละค่ะ
Kato kuinka hieno tilli on.
คุณตาแซวเมื่อก่อนเธอมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ พวกเม็ดผักชีพวกอะไรเธอเอาหมดใช่แล้วมาตอนมาอยู่ใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะไม่รู้อะไรว่าจะทำอะไรแบบไหนอ่ะยายเก็บหมด แข็งๆยายก็เก็บถามว่ายายเก็บไปทำอะไรคุณตาแกไม่รู้หรอกว่าเราเอากลิ่นของเขาน่ะค่ะกลิ่นหอมของเขา ถึงเราจะไม่ได้กินไอ้ใบกินอะไรของเขาน่ะเคี้ยวไม่ได้แต่เราเอากิ่งเอาก้านเขาน่ะ ไปแกงเห็ดค่ะพี่น้อง ยายเอาหมดเลยเดี๋ยวยายเอากิ่งของเขาน่ะไปแกงเห็ดหรือว่าจะเอาไว้สักกำฮือพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ มาแล้วกระต้าน้อยกระต้าหมาน เอาอยู่พี่น้องเอา คุณตาบอกว่า เธอทำไมไม่เอา เอาต้นของเขา
Terve.
เอาต้นของเขาไปแช่แข็งเอาไว้เอากลิ่นเขาค่ะ ไปบ้า
Älä muuta sano, kun komeet kukat meni viime yönä.
<laughs> โย่
Kaikki meni eikä takaisin tuu taas kun ei ensi kevään.
Mun halmintanut sää mun kukkia menne ihan kaikki.
Niinpä.
Niin. Se tekee kukkia vielä.
No samaa kurkut ja nuo pavut meni viime.
<laughs> บอกว่าหมดเลยทั้งแตงทั้งถั่ว ทั้งดอกไม้เพื่อนบ้านเดินผ่านมา เดี๋ยวจะเอาไปตัดพี่น้อง โอ้ยยังแม่นเนาะพี่น้องเอ้ยไม่คืออยู่บ้านเองดอกเด้อเนี่ยยายจะเอาไปทำอะไรยายจะตัดเป็นท่อนแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้ ใส่ถุงแช่ฟิตเอาไว้เวลาแกงเห็ด เวลาแกงเป๊ะแกงอะไรแล้วค่อยไปทอดใส่กระต้าพี่น้อง มาปะอดตาบ้าน มาอดตาตา
Älä astu sinne
โยโยโย
päälle.
ผักสลัดยังเหลือนิดนึง
Itse.
<laughs> เผื่อมันเหลือให้กินพี่น้อง นี่แหละค่ะอยู่ต่างแดน โอ้ย แห้งทุกข์แห้งยาก แห้งของกับแพงอะไรกับแพง แพงไม่แพงก็ จะหาที่เติมน้ำมันรถยากหรอกพี่น้องไก่ แต่เหลือปั๊มน้อยปั๊มนึงในตลาด ปั๊มข้างบ้านก็ปิดไปแล้วโอ้ยยังแม่นเศรษฐกิจ เป็นไปทั่วพี่น้องเอ้ย ดีแล้วไม่มีรถนี่ มีคันเดียวพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจย่ำแย่ตั้งแต่โคโรนามา ควรที่เราจะได้ทำงาน ก็ไม่ได้ทำงานพี่น้อง ขายรถทิ้งแล้ว <laughs> เอาไว้ไม่ได้พี่น้อง ค่าประกันค่าภาษีแพง เอาไว้ไม่ได้ เนี่ยได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ใส่ถุง ตัดเป็นท่อนยาวๆใส่ถุงแล้วก็ เวลาเราต้มเราแกงมันจะได้ตักทิ้งได้ง่ายต้มเอากลิ่นมันพี่น้อง เราตัดเป็นท่อนยาวๆกะว่าใส่หม้อแกงได้กะว่ามันอย่าให้มันแบบ สั่นมากแล้วถ้าสั่นมากมันจะปนกะตอนเห็ดเราเนาะมันจะกินยากเราก็ตัดยาวๆหน่อยเวลานั้นเวลาเราแกงเห็ดสุกเสร็จแล้วเราจะเอามากินเราก็ตักทิ้งหรือว่าเราพอมันสุกแล้วเราก็ตักเอาไอ้นี่ทิ้งไปก่อน เอากลิ่นหอมมันพี่น้อง <laughs> อดอยากพี่น้องเอ้ย <laughs> มาดูเอาเด้อชีวิตในต่างแดนพี่น้องนี่แหละต้องทำไว้แบบนี้ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีกินพี่น้องอยู่ในห้างมีไหมอยู่ในห้างมีขายอยู่ค่ะ2 ยูโรกว่าก็เกือบ100น่ะกำไม่กี่ต้นน่ะที่ว่าเขาเพาะไว้เป็นถุงๆนั่นนะคะเกือบ100 บาท อันนี้ก็ประหยัดได้อีกพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดที่เราไปเก็บมาพี่น้องเดี๋ยว จะทำเห็ดเลือกเห็ดก็คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาชมคลิป ทำความสะอาดเห็ดจัดเก็บไว้กินนานอีก เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าเราเอาเก็บมาแล้วก็ทำไม่ทันค่ะเอามาลายให้เขา ผึ่งลมก่อน เอาไว้ที่ระเบียงผึ่งลมพอลมเขาเป่าน่ะเขาจะทำความสะอาดง่ายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ยายจะไปเลือกทำความสะอาดเห็ดเรา ก็จะมาคุยกันในหลายๆเรื่องเด้อในการเป็นอยู่หรือว่าชีวิตในต่างแดน หรือประวัติการเป็นมา การเป็นอยู่ในต่างแดนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้เดี๋ยวยายสนก็จะทยอยเล่าสู่ให้ฟังไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยค่ะคุณตาตีหอบแล้ว เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องข้างบนนะคะ เมื่อกี้คุณตาอารมณ์ดีพี่น้อง
Tämä kun sinä täältä kun näkee nyt, kun minä olen. Näet.
<laughs> ดูถั่ว เอาไว้โยเอาไว้เอาไว้โยอตตะอตตะแกบอกว่าถ้าฉันเห็นฝักถั่วเธอ
Niin.
จะเอาอยู่ไหมนี่มันช้ำนี่ไม่เป็นไรมันช้ำเดี๋ยวเราก็ไปพัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
Siinä on joo.
มันช้ำเหมือนก็เราแช่ฟิตแช่แข็งแช่ตู้เอาไว้นะพี่น้อง เอาไปเราก็ไปพัดเลยไม่เป็นไรเก็บไปแล้ว อันนี้มันเหลือ อยู่กันอย่างกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถามว่าแดดเปรี้ยงๆอย่างกันนี่หนาวดอกนะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ว่าอุ่นดอกนะ หนาวหนาวพี่น้อง นั่นแหละค่ะคลิปเก็บเห็ดก็จะมี ยายสนลงคลิปเก็บเห็ดในช่วง6 โมงเย็นของเมืองไทยเด้อพี่น้องก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ในช่วง6 โมงเย็นค่ะแต่คลิปนี้ยายสนจะลงในช่วง9 โมงเช้าของเมืองไทยค่ะพี่น้อง ในการเป็นอยู่ธรรมชาติบรรยากาศในช่วงมีเห็ด เราก็จะลงคลิปเก็บเห็ดในช่วง6 โมงเย็นไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะเก็บมาก็จะไว้แกงใส่กันนี่แหละค่ะ เอากลิ่นหอมเขา เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นท่อนๆไว้ค่ะ สรุปแล้วคุณตาก็ ทั้งถั่วทั้งแตงรื้อหมดแล้วค่ะ แกก็จะเก็บ กล่องไปไว้ของแก คุณตาก็ขยันขยันพี่น้อง ขยันตาละโกยตาอักเกระ คุณตาบอกชมขยันขอบคุณครับ <laughs> เหนื่อยจนนั่นแหละพี่น้องแต่ก็พากันอยู่กันอย่างกันนี่สองตายายเนาะ เราไม่ทำก็ไม่รู้ใครจะทำให้ กองฟืนคุณตาพี่น้องคนไหนที่ว่ายังไม่ได้เข้ามาเคยเข้ามาเด้อเข้ามาเป็นครั้งแรกก็พวกเราใช้ฟืนกันอยู่ค่ะอยู่ที่นี่ แต่ไม่ได้ใช้หุงต้มเอาไปสุมเตาผิงแล้วก็สุมซาวน่าค่ะพี่น้องจ๋า ต้องหาฟืนนี่แหละหลังผ้าใบน่ะกองฟืนทั้งนั้น แล้วก็อยู่ห้องใต้ดินมีแต่กองฟืน เมื่อกี้เดินมาพี่น้อง เกือบเหยียบเกือบเหยียบ นี่แหละค่ะ เห็ดแช่แข็งเอาไว้แล้ว เห็ดตะปู เห็ดเขาก็อยากจะขึ้นอยากจะขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ก็ แรงมากเลย แรกดันมาหนาวอีกนี่นะ เห็ดตะปูขึ้นเต็มลานบ้านเลยมันมาก็กองหินนี่ค่ะเชื่อของเขามาก็กองหินคุณตาเอาหินมาใส่ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ตะปูน้อยตะปูบ้านเรานั่นแหละค่ะ นะกินได้หอมหอมเด็กพี่น้องนะอย่างหอม ค่ะสำหรับคลิปนี้มันก็จะยาวเด้อพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปทำเห็ดต่อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปหน้าชม ทำความสะอาดเห็ดค่ะ